โอ้ดีใจนะเย็นมากเลย
เก่งแนวเหรียญเลยว่ะ
โอ้ โอ้ขอบคุณป้าก่อนเร็วหน่อยจ้าป้าก่อน นั่นโอ้ เอา ได้เมืองสดๆอยู่มั้ครับเย้ได้เมืองสดๆรายการอยู่มั้ตอนเนี้ย โอเคครับเด้อโอเคครับโอเคโอเค เอาขอบคุณพี่สาวนะครับขอบคุณพี่สาวหลายๆเด้อนั่น เดี๋ยวส่งลิงก์ให้เพิ่นก่อนเอาเพิ่นว่าให้ผู้ใดแน่ก่อนมาหัน ต้นวิมลชัย จักบาทละบ่นี่ต้นจักบาทละบ่นี่ ต้น 2,000 ยายพวง 1,100 ลำเพิ่น500เอาลำเพิ่นจากป้าหนองฟินแลนด์หันหน้าไปทางนู้นลูกโอ้ยหลานยายแหลมมีเลยตัวนี้หันหลังให้กล้องอีกแล้ว จ้าก่อนจ้า จ้า ชื่ออะไรคะ
ลำเพลิน
น้องลำเพิ่นนามสกุล
นาวงฉา
นาน สนใจซื้อบัตรสนใจซื้อบัตรเบอร์โทรเบอร์อะไรลูกศูนย์
5 1 9 1 9 1 9 1 5
โอเค นั่น ต้นวิมลชัย 2,000 บาท ผู้ใดอีกบ่นี่ผู้ใดอีกผู้ใดอีกเบิดไปเบิดไป เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่ พี่เข็มจาก FC บ้านฮักเข็ม 1,000 บาท
มาเอาแม่ร้อยหนึ่ง
สวัสดีจ้าจากน้องสาวต่างแดนให้การชัย 1,000 บาทให้น้องลำเพลินอีก500 บาทน้องลำเพลินม้า
โอ
โอ้เก็บตกวันเด็กว่าเก็บตกวันเด็ก
สวัสดีครับ
เด้อจ้าลูกจ้า เอาการชัย 1,000 บาท
กองลองกองลอง
เบิดไปล่ะ
นาโมงเช้า
ให้มาลัยพี่เข็ม 2,000 บาท
โอ้
ให้มาลัยการชัย500 บาท
โอ้
ให้เบาเอก500 บาท
โอ้
ยายจืนมองอยู่ติดูนี่ โอ้โห ยายจืนมือเจ้าสอดไม่ได้สอดว่ามันสอดขึ้นนี่เอามา
ครับ
หลายคนก็สิลุ่นยุ่นหน้าจอละให้ศิลปินรถแห่ออกมาโชว์เนี่ยแมนครับเพราะว่าเฮาฮอดจาก 2 ทุ่มครึ่งแล้วก็เตรียมไปซ้อมอยู่พุ่นแล้วก็ศิลปินรถแห่สิมายาวต่อครับพี่น้องครับ แล้วก็เหมาบัตรให้เข็มกมลชัยอีก20 ใบครับ จาก โชคสหทรัพย์ก่อสร้างเหมาบัตรอีก10 ใบครับ โอ้แต่ได้30 บัตรนี่ละห้องโมนี่ไล่นี่ก็เมื่อวาน20 บัตร เบิดไปล่ะเบิดไปล่ะ
5,000 คนแล้ว
โอ้ 5,000 คน
ซื้อบัตรไปเนาะ5,000 คนนี่เนาะ นะครับ
เบิดไปล่ะ เบิดไปล่ะแตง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  ให้น้องลำเพลิน 1,000 บาท วันเด็กย้อนหลังมานะ ลำเพลิน 1,000 บาทให้น้องลำแพนอีก 1,000 บาท โอ้ยหากินแต่น้ำลูกนี่ละกูเนี่ยมาพอขายบ่ได้แล้วดิ หากินน้ำลูกนี่ละ น้องมาปางอีก 1,000 บาท
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้ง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 งัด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 
เออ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  ยายพวงบ่ได้มานำเด้อพี่น้องเดี๋ยวเก็บไว้ให้ยายพวงอัน 1,000 บาทมาปางลูกอู้มาลูกอู้น่ารักจังชื่ออะไรคะ
มาบาง
มาปางค่ะตัว น้องมาปางค่ะ เอาลูกเอา กำลังจะสร้างเด็กหน่อยซ้ำนี่ นั่น จากพี่สาวทั้งเดนมาร์กนะครับ เบิดไปเบิดไปเบิดไปโอ้มาแล้วให้พ่ออาทิตย์ 1,000 บาท จากพี่รัฐสวีเดน ให้พี่แหลม 1,000 บาทโอ้บอแมน้
โอ
พี่แหลม500 บาทโอ้สุดยอดแล้ว
ได้ยินว่าพ่อก็ดีใจแล้วแม่มันพ่ออาทิตย์ มาพี่วะเนี่ย โอ้ยมา
เอาพี่แหลม
เอา1,000 บาทแม่
500 500 อ่านผิด
โอ้500 ที
สุดยอด
<laughs> มาเด้อเขยวัน
วันเอ้ย
อันเดียวกัน
เหมาบัตรให้พี่เงาะ20 ใบ
โอ้
นะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนๆที่ยังหนาแน่นแฟนๆพี
เคลื่อนไหวไปน้ำกันระวังมาไล่กับองค์ก่รซอยกันไปพี่น้องเติมหาเติมสิบไปน้ำกัน
ชาย โดยไม่มีแหนงนายเธอจดหมายถึงพี่ <laughs> ลาบแล้วลาบแล้ว ลาบแล้ว ว่าไปซื้อๆ
พี่แยมเหมาบัตร 1,000 บาทให้น้องเหมาบัตร 10,000 บาทให้อังเปา
โอ้ โอ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
้ ที่มาช่วยงานบุญวัน
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมละเปมละปีละขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้
โชคดีโชคดีสุขเกษมละเปมละปีละขอให้รวยขอให้รวยปีปีปีปิดนาน
ขอบคุณพี่แยมค่ะ
พี่แยมนะครับเหมาบัตรให้ 10,000 บาทแสดงว่า100 ใบ นะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วมื้อนี้100จักใบแล้วเฮ้ามื้อนี้
ว่าแม่น150แล้วบอก
เออมื้อนี้150 บาทบวกกันเมื่อวานเป็น170เนาะ
ค่ะ
เออขอบคุณทุกกำลังใจบัตรที่พี่น้องเมามาเฮาเอาสิไปแจกต่อแล้วรายการสิไปแจกเลยแต่ว่า ถือว่าคนที่มีกำลังทรัพย์ก็สนับสนุนกันไป เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ศิลปินไม่สามารถเดินออกได้แล้ว เดือนมกรานี่ เจ้าภาพเลื่อนเบิดแล้ว เหลือวันที่เท่าใดจังสิไปเช็คอีก แต่ว่าคาดว่าสิเลื่อนแล้ว เหลือแต่รถแห่พอได้สิเล่นได้ก็ไปมวนรถแห่แต่ว่าก็ไปน้ำกัน ผู้ใดที่ยังอยู่กับสิพากัน ผู้ใดว่างกับสิพากันไปเติมไปมวนกันไปเพราะได้เคลื่อนไหวเพราะได้มีโปรไฟล์เพราะได้ไปถ่ายคลิป
แม่น
เพราะได้ไปเติมกำลังใจให้เจ้าภาพเด้
ค่ะ
รถแห่พี่น้องครับ ว่าจ้างได้กับนุ่มโจได้เลย 096 996 5969 096 996 5969 หรือ 061 939 3915
ลองลอง
ลำเพลินมาเอาไหมลูกมาเอ้ลำเพลิน1,000 บาทลำแพน1,000 บาท เนี่ยโอ้ยอาหารหน้าไปทางนู้นลูกอุ้ยหลานยายแหลมดีตัวนี้ ภาษาอังกฤษแมว
Cat.
นี่ เสือ
Tiger.
ช้าง
Elephant.
สิงโต
Lion.
มด
Ant.
Ant พูดเร็วลิง
Monkey.
ลิง
Monkey.
ลิง
Monkey.
โอ้2,000 บาทลูกจ้าก่อนลูก
ไป
จ้าก่อนไป
ไปว่าไกลๆ <laughs> ไปว่าลิงไกลๆหน่อยบ่โอน
ให้พี่เข็มกมลชัยจากพี่วันอีก500 บาท มาอีกแล้วให้สายใหญ่5,000 บาท
โพดโพดเนาะ
ขอบคุณพี่แยมค่ะ
โพดโพแล้ว
ขอบคุณพี่แยมนะครับ ขอให้ร่ำรวยทวีคูณป้านมาว่างกับคนละ5,000
จ้า แมนค่ะ โอ้ย
อังเปาอีก
ใจดี
5,000 บาท โอ้ตองอูอีก 5,000 บาท
บ่ผิดบ่ถึกได้ซื้อเลข โอ้ยน้องบารมีมาหลายแต่เนาะ
มาปางอีก 1,000 บาท น้องลำเพลินอีก 1,000 บาทจากพี่แย้
โอ
ม เดี๋ยวพ่อไปเอาตังค์ก่อนนะลูกโอ้เอาเว้าไปเว้าทาเว้าทาตังค์เบิด
จ้าขอบคุณพี่แย้มด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะทุกๆกำลังแรงใจเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้กับทีมงานสาวน้อยเฮานะคะ
แมนครับ
โอ้ยขอให้เอื้อยถือหวยรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยเด้อ
ขอบพระคุณนะครับ
เพิ่นบ่ถึกเพิ่นก็รวยอยู่แล้วล่ะรวยจิตรวยใจรวยน้ำใจที่ให้มา
แมนค่ะ จ้า ค่ะนะคะ
ขอบพระคุณทุกทุกท่านทุกๆกำลังใจที่ให้มาเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อ่ะอย่าลืม
ครับ
99 บาทมืออื่น
แมน
แม่นค่ะ
ฮอดมือแล้ว
แมนครับ
จ้า
เป็นระบบเสียงรถแห่เด้
เนี่ย
พี่น้องฟังอยู่บ้านเปิดฟังอยู่ตู้หรือใส่หูฟัง
ตุ่ม
ตุบตุบตุบแบบรถแห่บ่ได้มิกแบบหมอลำเด้ ออกเสียงแบบรถแห่เลยมือเฉพาะวันที่10นะครับพี่น้องใส่ซาวรถแห่บรรยากาศทุกอย่างเป็นรถแห่เหมือน
ค่ะ
ตอนนี้รถแห่ขึ้นเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าพี่น้อง2
ป้า
มือ3 มือแล้ว
รถแห่ขึ้นเวทีเลยบ่พ่อ
ขึ้นแล้ว
รูปแบบใหม่ศาสนา
บ่นำซับบางหนึ่งอันมาแสบหูแสบตากับไฟ
โอ
งาม้คักงามแน่
ค่ะ
ไปยืนสะอี้สะออนอยู่นี่ น้องมะปรางลูกสาวอังเปาพี่น้องถามมาปางคือผู้ใดวะสัน
ลำเพลินมา
ลูกสาวเบาอังเปา
จับป้าแยมลูกจับป้าแยมมาเอาตังค์ลูกมา
มาเอาตังค์ทั้งสองคนเลย ได้คู่ขาได้ผู้เรียนแล้ววันที่นี้ จากก่อนแล้วหันหน้าไปด้านนู้นขอบคุณด้านนู้นเลยเราขอบคุณค่ะไปแล้วบัดที่นี้
ไปแล้ว ได้เงินแล้วไปเลย
ได้แล้วผู้หนึ่งก็เล่นให้แม่ผู้หนึ่งก็ให้พ่อบัดนี้
<laughs>
พี่แย้มซอยชีวิต
<laughs>